สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิมสวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับยังคงเป็นคลิปต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับผมสำหรับการ review Future Card BuddyFight นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้ครับพี่ชินก็จะมีนะครับผมกล่องที่ สอง จากซีรีส์ เอส เอส ครับผมนั่นก็คือรหัส บี เอฟ ที D S S ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับผมอ่าก็จะเป็น Special Series นะครับ ซึ่งชื่อเต็มๆมันเนี่ยก็คือ Neo Dragon Force and Wing of อ่าอะไรนะเดมิสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นชุดที่มีแจ็คไนท์นะครับจาก Dragon World หนึ่งเซตนะครับผมแล้วก็จะเป็นชุดที่มี Azi Dahaka นะครับผมอีก หนึ่งเซตนั่นเอง ซึ่ง Azi Dahaka เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่คือถ้าเกิดใครดูการ์ตูนมาจะชอบมากเพราะว่ามันแบบมันเป็นการที่แสดงถึงความแข็งแกร่งของเจ้ามังกรสามหัวตัวเนี้ยแล้ว skill แต่ละอันก็โกงเหลือเกินเลยไอเทมสวมใส่ก็ขี้โกงมากนะครับและทุกวันนี้ก็ยังมีการเสริมการ์ดไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างเช่นในภาค Triple D เฮียแกก็มีบทบาทเยอะมากเหมือนกันนะครับคือพอมาทีนึงอ่ะก็เก่งเลยนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมใครก็ตามที่ชอบนะครับเจ้าตัว Azi Dahaka อยากจะมีความสามารถแบบยังมีธีมเป็น big boss อยากจะมีอารมณ์ที่แบบทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสิ้นหวังนะครับทำอะไรเราไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเราตีตีตีไปจนชนะอย่างเงี้ยก็แนะนำ deck นี้นะครับผมในอนาคตก็จะมีอ่าพวกอะไร Dragon Eye สวายเสริมมาอีกด้วย ก็สามารถเก็บพวกนี้ไปรอเสริมได้เหมือนกัน หรือจะรอของใหม่เสริมเลยก็ได้แล้วแต่นะครับ มีของให้เล่นมากมายเลย ก็ถ้าอยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ เราจะมาดูกันว่าในกล่องนี้นั้นเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับผม ก็ขอดูด้านหลังก่อนนะครับ ในชีวิตนี้เนี่ยจะมีให้หลาย world นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าชุดนี้นั้นเนี่ยมันจะนะครับผมเป็นชุดที่สามารถใช้ได้หลากหลาย world พร้อมๆกัน ขอแค่ติดชื่อคำว่า Dragon นั่นเอง เป็นเพราะอะไรนะครับผมเป็นเพราะว่า flag ครับ flag ใบนี้เนี่ยชื่อว่า Dragon Eye นะครับผมความสามารถของ flag นี้นะครับนั่นก็คือเราสามารถใช้การ์ดที่มีคำว่ามังกรหรือ Dragon ในคุณลักษณะได้หมดเลยนะครับผมรวมถึงใช้ generic ได้ด้วยนั่นเอง แต่จะมีข้อแลกเปลี่ยนครับคือการ์ดบนมือก่อนที่เริ่มเกมเราจะมีแค่สี่ใบเท่านั้นเองนะครับผม และ gauge ตอนเริ่มเกมของเราจะเป็นสอง gauge นะครับและพลังชีวิตเริ่มต้นของเกมเราจะเป็นสิบสองหน่วย เอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แย่นะ คือการที่การ์ดเหลือแค่สี่ใบนะครับผมแต่ว่าแลกกับที่พลังชีวิตมีเพิ่มขึ้นนะครับผมสิบกลายเป็นสิบสองหน่วย และใช้การ์ด Dragon อะไรก็ได้ค่อนข้างจะดีมากๆนั่นเองครับผมอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันมีให้มาหลาย world มาเล่นพร้อมกันได้ยังไง เพราะว่า flag มันคือ Dragon Eye นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอธิบายนิดนึง Dragon Eye คำว่า Eye คืออะไรมันเป็นอะไรนะ มันเป็นแปลว่าหนึ่งในภาษาอะไรสักอย่างไม่รู้ฝรั่งเศสหรืออิตาลีจะไม่ได้แล้วนะครับผมมันจะมี eye มีสวายอะไรพวกนั้นน่ะไม่ใช่ eye ที่แปลว่าเขินอายนะครับผมไม่ใช่เนาะอ่ะงั้นการ์ดที่ให้มาในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับผม เริ่มต้นที่ใบแรกครับไซส์สี่นะครับผม ผู้นะครับปรารถนาความวินาศนะครับผม Azi Dahaka นั่นเองครับหลายคนตกใจแล้วเฮ้ยไซส์สี่ใส่มาได้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีตัวเวทมนต์นะครับที่เป็นแบบเซตที่มันทำให้เราสามารถลง monster size สี่ได้ไม่ต้องตกใจนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นภาค Triple D เนี่ยตัว Azi Dahaka สายใหม่มันจะเหลือแค่ไซส์สามแล้วนะครับก็จะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเซตการ์ดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นการ์ดจากภาคเก่าไงนั่นเองก็ให้มาสี่ใบนะครับผมชัดเจนโดยจะมีเป็นฟลอยหนึ่งนะครับแล้วก็แบบธรรมดาสามใบนะครับผม ตามมาด้วยนะครับอ่าอันนี้จะเป็นร่างร่างแรกเลยนะครับผมกับมังกรมารแห่งความตาย Azi Dahaka นั่นเองให้มาแค่หนึ่งใบนะครับผมอันนี้จะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยอ่าไม่จำเป็นต้องใส่ไซส์สี่มากนะเพราะว่าเดี๋ยวจั่วขึ้นมือแล้วมันจะบอดนะครับอีกทั้งนะครับผมตัวร่างเก่ากับร่างใหม่ค่อนข้างคิดว่าร่างใหม่เก่งกว่านั่นเองก็เลยแถมร่างเก่ามาให้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการพวกเป็นการ support นะครับว่าเพราะว่ายังไง deck นี้เนี่ยจะ support เรื่องของ Azi Dahaka อย่างเดียวเลยนะครับผมดังนั้นส่วนมากจะเป็นการที่ลงมาเน้นจั่วต่างๆยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับไซส์หนึ่งอัศวินมังกรคาริออสโทรนะครับผมซึ่งมันก็คือตัวที่พลังน้อยมากแต่มีข้อดีคือลงมาแล้วมันทำให้เกิดการจั่วได้นั่นเองนะครับผมคือ deck เนี่ยจะเน้นจั่วเน้นชาร์จไปเรื่อยๆจนกว่า Azi Dahaka จะขึ้นมือแล้วก็ลงไปนั่นเองนะครับอ่าต้องกางเวทด้วยเนาะลืมไปนะครับผมดังนั้นเนี่ย deck นี้ค่อนจะซีรีส์เรื่องของการจั่วแรงมากครับนอกจากนี้ครับผมก็ยังมีตัวอื่นให้อีกครับผมอ่าก็จะมีตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือ Duel อ่ะไม่ใช่ต้องบอกว่าชื่อก่อนมังกรตัดกระชากซิเซอร์กิลอสนะครับผมตัวนี้มาจาก Danger World ครับแต่เนื่องจากมีคำว่ามังกรก็ใส่ได้เป็น Duel Dragon ด้วยนะครับผมก็ตัวนี้มีความสามารถในการ move นั่นเองก็ให้มาหนึ่งใบนะให้มาสามใบนะครับผม อ่าตามมาด้วยนะครับอ่าตัวนี้ให้มาสามใบเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้คือ Curse Dragon Tragos นะครับผมมาจาก Ancient World นั่นเองใบนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากครับเพราะว่ามันช่วยให้คุณสามารถขุด monster size สี่ขึ้นมือได้นะครับผมหรือว่าหาเวทมนต์ที่เราต้องใช้ในการกลางเพื่อให้เราลงไซส์สี่ได้มาเซตจากช่อง drop นั่นเองครับผมซึ่งสำคัญมากในการเซตเซตเกมบุกของเรานะครับผมก็ให้มาสามใบนั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมตัวนี้ให้มาสองใบครับตัวนี้คือผู้ต้องขังชุนิรันดร์ซัมมูซีนะครับผมจาก Darkness Dragon World นั่นเองครับใบนี้เนี่ยก็นะครับผมเป็นมังกรดำด้วยอ่ะก็เลยใส่ได้ไม่มีปัญหาครับนอกจากนี้นะครับผมใบนี้เนี่ยก็จะให้แบบฟลอยมาหนึ่งแล้วก็ธรรมดามาหนึ่งใบนั่นเองและมีความสามารถที่ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่น flag อะไรนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ flag เป็น Darkness Dragon World เราจะได้รับ Critical บวกหนึ่งแล้วก็ Penetrate แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ Darkness Dragon World อ่ะเช่นเราใช้ Dragon Eye อย่างนี้นะครับก็จะได้รับ Double Attack แทนนั่นเองเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับผมหรือว่าคุณจะย้ายไปเล่น Darkness Dragon World เอาใบนี้ไปใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับผม ต่อไปครับอ่านี่ให้มาหนึ่งใบครับกับอัศวินมังกรพิซาโร่นั่นเองครับผมใบนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันเพราะว่ามันลงมาแล้วสามารถ rest ตัวเองแล้วก็จั่วได้นั่นเองก็ลงมาปุ๊บ rest จั่วแล้วก็ใช้เป็นค่า cost สลับให้ Azi Dahaka ลงไปเลยก็ได้นะครับผมดีมากเราจะได้ไม่เปลืองค่า cost ไง อีกใบหนึ่งนะครับผมกับอัศวินมังกรโทโมเอะนั่นเองครับให้มาอีกแค่หนึ่งใบเหมือนกันนะครับผมใบนี้ก็ช่วยในของการจั่วอีกแล้วนั่นเองนะครับผมอ่านั่นเองก็พูดยังไงก็คือมันมีแต่เรื่องของการจั่วมา support เต็มๆเลยนะครับต่อไปครับผมก็ให้มังกรทะลวงอ่ากาเอลคอกานะครับผมจาก Danger World นะครับให้มาอีกสองใบนะครับผมตัวนี้น่ากลัวครับเป็นไซส์หนึ่งที่มี cri ถึงสามนะครับผมไร้การอยู่เหมือนกันอ่าต่อไปครับจาก Ancient World นะครับผมราชันคุกน้ำแข็งโคคิวทัสกรีนนั่นเองใบนี้ก็ลงมาป่วนได้ดีครับทำลาย gauge คู่แข่งแล้วก็เติม gauge เรานั่นเองหรือคับขันจริงๆเนี่ยก็จ่ายสาม gauge ยิงหนึ่งใบเลยก็ได้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะใช้ในการพลิกเกมได้ดีมากครับ ต่อไปนะครับผม monster อีกสองใบนะครับผมไซส์สองครับเทพมารมังกรคู่ซักฮางนั่นเองนะครับผมใบนี้ก็สำคัญมากในการเล่นกับมังกรแห่งความตาย Azi Dahaka นะครับผมก็ให้มาสองใบจริงเสียดายอยากจะได้สักสี่ใบนะครับผมอยากจะ full ต้องเปิดสักสองกล่องอะไรแบบนี้แล้วกันนะครับหรือถ้าใครคิดว่าสองใบก็โอเคแล้วก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้นะครับผมอ่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็น monster ที่ให้มานั่นเองครับต่อไปเป็นเวทมนต์นะครับผมก็จะเน้นจั่วเน้นเพิ่ม gauge ตามสไตล์ครับใบแรกครับผมเทพมังกรจอมเผด็จการนั่นเองจาก Ancient World นะครับผมใบนี้ก็ยิง life คู่แข่งได้ด้วยนะครับผมนอกจากนี้ถ้าเกิดเราใช้ Flag Dragon Eye ก็จ่ายหนึ่ง gauge ฟื้นพลังชีวิตได้อีกแล้วก็ยิง monster อีกหนึ่งใบอีกเป็นใบที่ขี้โกงมากครับบอกเลยขี้โกงมากอ่ะต่อไปครับผมก็จะเป็นเวทมนต์ที่ support นะครับเรื่องของการปั๊มพลังปั๊ม defense นั่นเองกับ Abyss Aura นะครับจาก Darkness Dragon World นั่นเองครับก็เพิ่ม power หกพัน defense หกพัน นะครับผมทำให้ตัว Azi Dahaka เราหรือ monster ตัวหนึ่งของเราเนี่ยถึกตีแรงยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมดีมาก ต่อไปครับก็จะให้อ่าเวทมนต์ป้องกันแน่นอนครับผมเพราะว่าบางทีเราต้องยื้อเกมนะครับอ่าใบแรกครับผม Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวก็ธรรมดาครับทุก deck ที่เป็นมังกรแทบจะมีหมดนะครับผมนี่ก็เป็น Dragon World ให้มาอีกสี่ใบครับ แล้วก็จะมี Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้านะครับผมให้มาอีกสองใบเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับผมก็จะเป็นเวทมนต์ครับมังกรสวรรค์ล้างโลกครับผมจาก Ancient World นั่นเองก็ใบนี้ค่อนข้างจะดีมากเพราะว่าได้จั่วถึงสองใบเลยนะครับผมแลกกับการจ่าย life สอง life แต่ว่าเราเริ่มสิบสอง life อยู่แล้วแถมเรามีการเพิ่ม life เต็มไปหมดเลยก็ค่อนข้างจะได้เปรียบและได้ประโยชน์สำหรับ flag นี้มากๆครับยังไม่หมดแล้วผมยังมีการเร่งจั่วเต็มไปหมดเลยครับมีครับมีตำนานราชันมังกรนะครับผมใบนี้ก็ช่วยจั่วเหมือนกันนะครับผมให้มาสามใบเลยทีเดียวครับจั่วแหลกจั่วล้างครับผมจั่วจนกว่าจะเจอ Azi Dahaka พูดง่ายๆครับ ใบต่อไปครับผม มังกรเมคาจันทราน้ำค้างจาก Ancient World ครับ ใบนี้ก็ช่วยเร่งจั่วอีกแล้วนะครับผม แถมจั่วสามแล้วก็ทิ้งสองด้วย ข้อดีมันคือเราได้เปิดถึงสามใบไง โอกาสเอาการที่ต้องการขึ้นมือก็จะมีมากขึ้นมาอีกครับ เรียกได้ว่าบางทีเล่นเนี่ยก็จะจั่ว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 รัวๆเลยครับผม แรงมาก อีกใบนึงครับผมกับ Dragon Shield โล่แห่งมังกรดำ ใบนี้ค่อนข้างชอบครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ป้องกันการโจมตีหรือยกเลิกการโจมตีแต่เป็นการทำให้ความเสียหายลดลงเหลือศูนย์ทำให้พวกความสามารถที่แบบว่าห้ามยกเลิกเราก็ป้องกันได้ เพราะเราใช้ความสามารถในการลดทอนความเสียหายไง เป็นอีกหนึ่งใบที่ดีมากๆครับ ก็ให้มาสองใบนะครับผม ต่อไปจะเป็นเวทมนต์ key ของ deck นี้ครับ อ่า นั่นก็คือ Dragon Throne บังบัลลังก์มังกรนะครับผม ซึ่งมันช่วยให้เราสามารถลง monster size สี่ได้นั่นเองนะครับผม ก็ให้มาสี่ใบแน่นอนอยู่แล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะจั่วเจอ เราจะ search เจอได้เร็วแค่ไหนนะครับผม เพราะว่าต้องกลางก่อนแน่นอน ไม่งั้นเราลง Azi Dahaka ไม่ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นไม้เด็ดของ deck นี้ครับผม อ่ะ อันแรกเลย item ครับ ดาบมารแห่งความตายอาควาต้ากรากวาเนฟนะครับผม ให้มาหนึ่งใบ ใบนี้แอดหมื่นสองคลีหกครับ แรงมาก ซึ่งจะสวมใส่ได้จากความสามารถของ Azi Dahaka เท่านั้นนะครับผม ให้มาหนึ่งใบนะครับ แต่ว่ามันยังแรงไม่พอครับ ถ้าเกิดใครดูการ์ตูนตอนแรกๆมาจะเห็นเลยว่ามันมีใบใหม่มาช่วยครับกับดาบราชันปีศาจนะครับผม ดาบมังกรราชันปีศาจอาควาก้าดานเนฟนะครับผม ใบนี้เป็นดาบอีกเล่ม เป็นดาบเล่มใหม่ ซึ่งเรียกได้ว่าติดชื่อเหมือนกันนะครับผม เพราะความสามารถมันคือถือเป็นดาบใบเมื่อกี้นั่นเอง ก็คือสามารถสวมใส่ได้เหมือนกัน แถมมีพลังถึง หมื่นห้าพัน โอเคแลกจากคลิกเหลือสองก็จริง แต่มี double attack ด้วยนะครับผม กลายเป็นว่า เอ้ย จะดาบเล่มไหนมันก็ดี สามารถเลือกมาประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์ได้นั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับผมการที่แถมมาให้นะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะ ใบแรกเลยครับผมก็จะให้ยามิเกโดร่างครึ่งบนนะครับผมร่างครึ่งแผ่นฟ้ามาให้นั่นเอง ก็รวมกับนะครับการ์ดจากอ่ากล่องเมื่อกี้กล่องคลิปก่อนหน้านี้ ก็จะกลายเป็นว่าครบทั้งสองส่วนนั่นเองดีใจจังเลยนะครับผมสวยงามมาก แล้วก็จะให้นะครับผมอันนี้จากชุดอ่า บี ที ศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับกับ Flame Wind Dragon นะครับผมเป็นมังกรสุริยันจาก Dragon World นั่นเองครับ และก็ไปสุดท้ายครับผมอันนี้เป็นการ์ด monster ไม้ตายนะครับของ Dragon World support สายมังกรเกราะเลยครับอัศมังกรอัศวินห้าเขาศาสตร์ลับมังกรอัศวินเจ็ดสวรรค์สังหารครับผมอ่าก็จะเป็นตัวที่ไม่ปรากฏในการ์ตูนนะครับแต่ว่าก็จะมีท่าไม้ตายแบบใหม่ให้เล่นกันเป็น monster ไม้ตายนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ให้มาในกล่องนี้นั่นเองครับผมคราวนี้มาดูใบเด็ดๆกันดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดบ้างนะครับโอเคก็เดี๋ยวขอเริ่มที่ตัว key ของ deck เลยละกันนะครับผมกับ Azi Dahaka นั่นเองครับอ่าอยู่นี่นั่นเองครับผมก็จะมี Azi Dahaka ทั้งร่างเก่าและร่างใหม่ครับผมแต่ว่าอยู่ deck นี้แล้วอาจจะใช้ร่างใหม่มากกว่านั่นเองครับเรามาดูความสามารถของทั้งสองร่างกันนะครับผมอ่าดูร่างเก่าก่อนนะครับ ร่างเก่ามังกรมารแห่งความตาย Azi Dahaka นะครับผมมีพลังโจมตี หมื่น ป้องกัน หมื่น และ cri ถึง สาม ทีเดียวนะครับผมถือว่าสูงมาก แต่ข้อเสียมันคือไซส์สี่นะครับผมดังนั้นถ้าเกิดไม่กางเวทมนต์ Dragon Throne แล้วก็จะไม่สามารถเลี่ยงลงมาได้นะครับผมนี่คือสำคัญมาก ก็แต่ว่ามันมีของเสริมค่อนข้างเยอะ มีของจั่วของเสริมของ search ของขุดเต็มไปหมดเลยดังนั้นคิดว่ากางไม่ยากอยู่แล้วนะครับผม คราวนี้ความสามารถของ Azi Dahaka ร่างแรกนะครับผมนั่นก็คือ Call Cost นำการ์ดหนึ่งใบในสนามเราลงช่อง drop แต่ก็ก็คือเหมือนกับต้องสละ monster หนึ่งตัวนั่นเอง แต่ไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าเรามีตัว search ตัวลงจั่วเต็มไปหมดแล้วนะครับผมสบายๆอยู่แล้วนั่นเอง และจ่ายสาม gauge ครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าที่ดู deck นี้เนี่ย การที่จ่าย gauge เขาจะน้อยมากนั่นเองครับ ใบนี้เนี่ยความสามารถนะครับผมชื่อว่า Eraser of History นะครับผม เมื่อการ์ดนี้สั่งโจมตีนะครับนะครับอ่าเมื่อสั่งโจมตีปุ๊บ การ์ดนี้จะโจมตีใส่ monster คู่แข่งทุกใบ และโจมตีใส่พลังชีวิตคู่แข่งแทนด้วย ก็คือโดน cri สามนั่นเอง ต่อให้มีมอนยืนขวางหน้าอยู่ สาม สองตัวนะครับผม เราจะตีโดนทุกตัวนั่นเอง เทียบพลังไป แล้วก็ถือว่ายัด cri ใส่ผู้เล่นด้วยนั่นเองครับผม คือดีมาก ตีไปนี่แทบจะได้สาม damage แน่ๆนะครับผม นอกจากนี้ครับ ถ้าเกิดการ์ดนี้สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งได้ทำลาย item ทุกใบในสนามคู่แข่งด้วยนะครับ โอ้โห คือแรงมาก ตีทีเดียวเรียกได้ว่าแทบจะล้างสนามไปเลยก็ได้นะครับผม นอกจากนี้ครับ ถ้าตัวนี้ถูกทำลาย ค้นหาดาบมารแห่งความตายนะครับผมอคอด้ากราเนฟหนึ่งใบจากบนมือหรือกองการ์ดเราสวมใส่การ์ดนั้นทันทีครับ หากคุณเลือกจากกองการ์ดอย่าลืมสลับกองด้วยนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่ search ก็คือ search ดาบใบนี้ครับอ่าถ้าในการ์ตูนก็จะ search ดาบใบแรก search ดาบใบแรกก่อนนะครับผม แต่ว่าด้วยความที่ deck นี้เนี่ยให้มา สอง ใบทำให้เราสามารถให้มา สอง แบบสวมใส่ใบไหนก็ได้นะครับอ่าใบนี้คือชื่อเต็มๆของมัน ชื่อที่ถูกต้อง ดาบมารแห่งความตายอคอต้ากราเนฟนะครับ แต่ว่าใบใหม่ก็ผมดาบมังกรราชันปีศาจอคอต้ากราเนฟเนี่ยมีความสามารถที่ว่าถือเป็นการ์ดใบนี้เหมือนกัน ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดตัว อาร์ ซี Dahaka ตายก็เลือกใส่ใบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย ก็ถ้าเกิดใส่ใบเก่า คุณจะได้แอดหมื่นสอง cri หกนะครับผม และก็เวลาตัวนี้โจมตีนะครับ เวลา item นี้โจมตีจะยกเลิกความสามารถ soul guard ของการ์ดที่ถูกการ์ดนี้โจมตีจนจบ turn ก็คือต่อให้เป็นแจ็คไนท์เป็น soul guard ยังไงก็ตามตายครับผม เพราะว่าจะโดน cancel ความสามารถ soul guard ไป นอกจากนี้มีความสามารถในการตั้งรับด้วย Counter Active เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใส่พลังชีวิตเรา ก็โดยใช้เราถ้าไม่ใช่การ link attack เราสามารถยกเลิกการโจมตีนั้นได้ คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้อง link attack ตีใส่เราเท่านั้นเราถึงจะเสียหายนะครับผม เป็นอีกหนึ่งใบที่กดดันคู่แข่งได้ดีสุดๆไปเลยนะครับ คือแบบต่อให้ Azi Dahaka ตาย คุณก็จะเจอดาบใบนี้ที่ cri หกอีกอุ้ยเหนื่อยมากๆครับ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะครับผม นอกจากนี้ดาบอีกหนึ่งใบก็ดีเหมือนกันครับ ดาบอีกหนึ่งใบเนี่ยนะครับผมชื่อว่า ดาบมังกรราชันปีศาจอคอด้ากวาเนฟซึ่งในกล่องนี้เนี่ยให้มาสองใบนะครับใบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการ์ดเดียวกับใบเมื่อกี้ถือว่าชื่อเดียวกันนั่นคือสวมใส่ได้แน่นอนนะครับผมใบนี้จะมีพลัง หมื่นห้าพัน ซึ่งเยอะกว่าแต่จะข้อเสียคือมี cri เหลือแค่สองเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าการ์ดใบนี้ครับ การโจมตีที่การโจมตีของใบนี้ที่มีเนี่ยถือเป็น double attack มีความสามารถ double attack ด้วยเท่ากับว่าเราสามารถตีได้สองทีนั่นเองจะมีข้อดีคนละอย่างและใบนี้ตีแรงและ double attack นะครับผมนอกจากนี้การโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ของการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้คือใบนี้ตีไปนะครับถ้าเราไม่ได้ link attack กับอะไรเลยตีไปเพียวๆห้ามยกเลิกครับก็กลายเป็นว่าเออมันก็ดีคนละแบบใบนี้เนี่ย cri แรงนะครับผมแล้วก็มีสามารถในการตั้งรับแต่ใบนี้เนี่ยมี double attack พลังแรงกว่าแล้วก็ไม่สามารถยกเลิกการโจมตีถ้าเกิดใบนี้ตีใบเดียวได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบแบบไหนนั่นเองครับผมก็ใส่ไปทั้งคู่แหละขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับนอกจากนี้นะครับผม key เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ปรารถนาความพินาศ Azi Dahaka ร่างใหม่นะครับผมใบนี้คืออีกหนึ่งใบอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะเชียร์ให้ใส่มากกว่าเชียร์ให้ใช้มากกว่าร่างแรกครับเพราะอะไรใบนี้ครับผมมีพลังโจมตีหมื่นพลังป้องกันหมื่นและ cri สองเหมือนกันอ่ะ cri สองต่างจากใบแรกครับใบแรกจะ cri สามนั่นเองแต่ใบนี้ค่อนข้างจะสบายใจกว่าตรงที่ว่าการ์ดใบนี้ครับ มีความสามารถ penetrate และ double attack อ่าคือถ้าว่ากันตรงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ตีตรงๆไปมันได้ cri ถึงมันสามารถทำสี่ damage ได้นะครับจะดีกว่าใบเก่าที่เต็มที่แค่สาม damage เท่านั้นเองนะครับผมนอกจากนี้ครับเมื่อการที่ถูกทำลายก็ยังสามารถค้นหาดาบมาสวมใส่ได้เหมือนกันดังนั้นคือความสามารถจะคล้ายๆกันทุกอย่างครับต่างกันแค่ว่าใบนี้มี penetrate กับ double attack ส่วนใบนี้เนี่ยตีทั้งสนามนะครับผมจริงๆแล้วก็เอาถ้าเกิดว่ากันตามตรงนะครับผมใบนี้ค่อนข้างจะใช้ได้หลายสถานการณ์มากกว่าใบนี้นั่นเองนะครับก็เลือกใช้ตามสถานการณ์ละกันนะครับผมหรือใครจะใส่อย่างละครึ่งๆก็ได้แล้วแต่หรือใครจะใส่เฉพาะร่างใหม่สี่ก็ได้แล้วแต่นะครับผมเก่งทั้งคู่นั่นเองทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดที่แนะนำนะครับผมและการ์ดทุกใบในชุดนี้นั่นเองครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ review กล่องนี้นั่นเองใครก็ตามนะครับผมที่ชื่นชอบพลังในการทำลายล้างชื่นชอบในการกดดันฝ่ายตรงข้ามและชื่นชอบมังกรสามหัว Azi Dahaka ตัวนี้นะครับผมแนะนำซื้อกล่องนี้ไปเล่นได้เลยครับสำหรับใครก็ตามนะครับผมที่เล่น Buddyfight อยู่ และก็ใช้ตัวนี้นะครับก็มาแชร์กันนะว่าผมชอบใช้ตัวนี้มากเพราะอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับผมมาพูดคุยกันได้นั่นเองสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบการ review แต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับฝาก subscribe ฝากแชร์คลิปพี่ชินด้วยนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจแล้วก็จะได้มีแรงในการทำต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันต่อตอนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย